สวัสดีค่ะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีนะคะ บริการสร้างอาชีพใหม่หรือต่อยอดอาชีพให้กับชุมชนนะคะ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะคะ รายวิชาวันนี้ที่เราจะมาสอนคือการออกแบบกราฟิกเรื่อง infographic นะคะ เราก็จะมาดูความหมายของ infographic นะคะ infographic การนำเข้าข้อมูลหรือข้อมูลมาสรุปเป็นสารสนเทศในลักษณะของข้อมูลและกราฟิกที่อาจเป็นลายเส้น ลักษณะ กราฟ แผนภูมิ แผนที่ที่ออกแบบเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว ดูแล้วเข้าใจง่ายในเวลารวดเร็วและชัดเจน สามารถสื่อให้ผู้ชมเข้าใจความหมายของข้อมูลทั้งหมดได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้นำเสนอมาช่วยขยายความอีกทีหนึ่งก็คือเป็นลักษณะกราฟิกที่ให้ความรู้ เป็นอาจจะเป็นขั้นตอนการล้างมือ ขั้นตอนการใช้งานสิ่งต่างๆของของสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอนะคะ ก่อนที่เราจะออกแบบกราฟิกในแต่ละครั้ง เราจะต้องรู้จักคู่สีตรงข้าม ในการออกแบบกราฟิกเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เราจะมีการออกแบบกราฟิกอยู่ ง่ายๆก็คือใช้คู่สีตรงข้ามตรงนี้นะคะ อ่ะหรืออาจจะเป็นส้มหรือเหลือง แต่ฉลับมาอาจจะไม่ได้ตรงกันขนาดนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ค่ะปึ๊บปึ๊บแต่ยังอยู่ในในโทนเดียวแอโทนใกล้เคียงกับคู่สีตรงข้าม เขียวม่วงอาจจะเป็นเขียวแดง เขียวม่วงเข้ม เขียวส้มสีซึ่งเป็นสีที่ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไรที่เราใช้สีใกล้เคียงกัน ที่เขาให้เรียกสีตรงข้ามเพราะว่ามันจะตัด ถ้าในกรณีเราใช้ฉากเป็นสีส้มไอ้สีฟ้าแล้วเราอาจจะเอาตัวอักษรที่อยู่ตรงนี้เป็นสีส้มมันก็ยังจะพอมองเห็นแต่ถ้าเราเอา background เป็นสีแดงแล้วเอาสีข้างๆคือสีม่วง มันจะกลืนหรือแม้กระทั่งทำกราฟิกถ้าเป็นสองสีนี้มันก็จะแบบ ทำให้ตัวอักษรอ่านยาก จะเห็นว่าเราเอาสีตรงนี้มาสองสีก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาจัดลำดับอีกทีคือเอาสีที่ใกล้เคียงกับสองสีนี้มาก็คือสีนี้กับสีนี้นะคะ การใช้สีในกราฟิกในโปรแกรมเราก็จะเอาสีพวกนี้ไปเทียบไว้ข้างๆด้วยค่ะ มาดูตัวอย่าง อของงาน infographic นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้เขาจะใช้เป็นโทนสีเขียวก็คือไล่จากเขียวเข้มเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็ตัดด้วยส้มนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่สองสีก็คือสีเทากับสีแดง ส่วนสีดำก็จะเป็นการใช้ตัวอักษรหรือแม้กระทั่งรูปต่างๆ เราก็จะไม่ได้นับมารวมกันแต่ให้เราดูความ ความเข้ากันความตรงข้ามของสีที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นเด่นขึ้นมานะคะ ถ้าสังเกตว่าสีเทาจะเข้ากับทุกสีเลย เพราะสีเทาเป็นสี โทนเย็นโทนคล้ายๆโทนขาว มันก็เลยสามารถเข้ากับทุกสีนะคะ ก่อนจะทำงานแบบนี้ ถ้าคนที่ทำงานกราฟิกอยู่แล้ว เขาอาจจะจะออกแบบออกแบบมาในกระดาษแล้วสามารถที่จะมาวาดได้เลยอ่ะอย่างเช่นครูก็จะ วันนี้จะทำเป็น สิบ ขั้นตอนเพื่อความปลอดภัยก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะ เราก็จะมีการวาด วาดลายเส้นขึ้นมา ก็เป็นเขาจะเรียกว่าร่างภาพการออกแบบ infographic ลงกระดาษ ถ้าใครออกแบบกราฟิกบ่อยแล้ว เขาสามารถที่จะมองกระดาษตัวนี้แล้วนำไป draft หรือวาดได้ในโปรแกรมได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ ไม่มีความถนัดที่จะวาดได้เลย เราก็สามารถที่จะ เอาตัวนี้ถ่ายเข้าไปแล้วเราก็ draft เส้นขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามารู้จักโปรแกรมกันก่อนนะคะ
เราก็จะเปิดหน้าต่างของโปรแกรมมาก็คือโปรแกรม เอ ไอ หรือชื่อเต็มๆเรียกว่า Adobe Illustrator นะคะ ในตัวอย่างนี้จะเป็น Adobe Version ซี ซี หน้าตาของ Adobe Version ซี ซี และ Version ซี เอส หก หน้าต่างการเริ่มต้นจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็น ซี เอส หก จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาเลย แต่ถ้าเกิดเป็น ซี ซี จะขึ้นหน้าต่างตามนี้นะคะ จะเป็น Home ค่ะ แล้วก็จะมีคำว่า Create New Create New จะเป็นคำสั่งที่ว่าเราตั้งค่าหน้ากระดาษเข้ามาใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็น Open Open คือการเปิดงานที่เราทำค้างไว้นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เรายังไม่ได้ทำงานอะไรนะคะ เราก็จะสร้าง Create ขึ้นมาใหม่นะคะ คลิกที่ Create New จะขึ้นหน้าต่าง New Document นะคะ งานของเราวันนี้เราจะออกแบบกราฟิก ก็คือ infographic ของเราจะเป็นการนำเสนอความรู้จากกรมอนามัยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองยังไง ขั้นตอนการเข้าบ้านว่าเราออกไปเจอเผชิญกับเชื้อโรคโควิดต่างๆ นอกบ้านมาก่อนที่เราจะเข้าบ้านเราก็ต้อง save คนในบ้านก็คือทำความสะอาดร่างกายก่อนเราจะการทำการออกแบบ infographic เพื่อให้ความรู้ ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติตนก่อนการเข้าบ้านนะคะอ่ะหน้าต่างของเราที่เราจะทำวันนี้เราจะทำในไซส์ เอ สาม จะเห็นว่าตัวนี้ Recent ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เคยตั้งค่าล่าสุดนั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้ อันนี้จะเป็นที่ที่ครูเคยเปิดใช้งานมาก่อนนะคะะมาดูคำว่า save หรือ save นั่นเองคือเราสร้างค่าขึ้นมาแล้วเราเซฟไว้นะคะ จะใช้ในหมวดนี้ หมวดต่อไปจะเป็น Mobile ก็คือการตั้งค่าในโทรศัพท์ เช่น เราจะสร้าง wallpaper กราฟิกของ iPhone iPad Pro สัดส่วนของหน้าจอมันก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความกว้างของพิกเซลของหน้าจอนั้นนะคะ ต่อมาเว็บก็คือเว็บไซต์นั่นเอง จะเป็นขนาดไซส์ที่เขาตั้งมาให้ คือพื้นฐานของตัวเว็บไซต์ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แต่เราก็จะไม่ได้ใช้ เราจะมาใช้ใน Print นะคะ ใน Print ก็คือตามชื่อมาเลย Print หรือพิมพ์ก็คืองานเอกสารที่เราเอานำไปพิมพ์ งานกราฟิกที่เราเอาออกไปพิมพ์นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาตั้งค่าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอธิบายตัวต่อไป โหมดต่อไป โหมด Film and Video Film and Video นี้จะเหมาะสำหรับการสร้างไฟล์วิดีโอ หรือการออกแบบกราฟิกที่เราจะนำไปต่อยอดในการสร้าง motion graphic คือกราฟิกที่มีการเคลื่อนไหว หรือแอนิเมชันนั่นเองนะคะเป็นการอาจจะเป็นการสร้างโลโก้ก่อนที่จะนำเสนอวิดีโอเข้าในงานของเรานะคะ ต่อมา Art and Illustration ก็คือไซส์ขนาดที่เราสร้างงาน art งานกราฟิก งานลายเส้น ในนี้ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมไซส์โปสเตอร์ ไซส์ เอ สี่ แล้วไซส์ เอ สาม สอง บี อะไรก็แล้วแต่มีหมดเลยค่ะ อ่ะอันนี้มางานทำงานของเรานะคะ เราจะใช้ในโหมดของปริ้นจะมี A ถ้าเกิดเราใช้เป็นเครื่องปริ้น เอ สี่ เราก็จะเลือกเป็น เอ สี่ นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มี เอ สี่ แต่ในการออกแบบวันนี้ครูจะใช้ในการทำอินโฟกราฟิกเพื่อนำไปให้แก่ชุมชน ให้ความรู้แก่ชุมชนนะคะ เอาไปแปะที่หน่วยงานหรือบ้าน หรือตามสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะ เพื่อให้ความการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ครูจะใช้เป็นไซส์ เอ สาม แล้วมาดูที่ขวามือมันจะมีการตั้งค่า ด้านบนตัวแรกนี้จะคือว่าเป็นการตั้งชื่อของงานของเราว่าจะใช้เป็นอะไร ครูใช้เป็น infographic นะคะ infographic ค่ะ ต่อมาก็คือความสูงและความกว้างเราจะใช้เป็นหน่วยอะไรนะคะ ด้านขวามือมันจะมี point point ก็คือจุดเนาะว่าเราจะใช้จุดกี่จุดให้เราเลือกมา มันจะมีพิกเซล point ตัวนี้ปุ๊บ ส่วนมากที่เราใช้มากสุดก็คือ ถ้าใช้ในงานวิดีโอเราจะตั้งค่าเป็นพิกเซลนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แต่ถ้าใช้ในงานด้านตารางเมตร หรืองานด้านการพิมพ์ เขาก็จะใช้เป็นนิ้วหรือเซนติเมตรนั่นเองอ่ะแต่อันนี้ก็คือให้เราดูอยู่ ให้เราดูคร่าวๆ เพราะยังไงเราก็ตั้งค่าตรงขนาดนี้ไปแล้วนะคะ ให้เราดูว่ามันสามารถเปลี่ยนหน่วยของเราได้ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเราสามารถลากคลุมหรือ Ctrl A ตรงตัวเลขแล้วก็พิมพ์คีย์บอร์ดเปลี่ยนได้เลยค่ะ ต่อมาที่เป็นสิ่งสำคัญก็คือ เราจะเอาโฟกราฟิกเราแนวตั้งหรือแนวนอน มันก็จะมีรูปคนอยู่ถ้าลักษณะอันนี้ก็จะดูง่ายๆเลยก็คือแนวตั้งนะคะ พอมาอันที่สองก็จะเป็นแนวนอนนะคะ ในลักษณะของวันนี้ครูจะใช้เป็นแนวตั้งนะคะคลิกเลือกที่แนวตั้ง Artboard Artboard ก็คือว่าหน้าต่างของงานเราจะใช้กี่หน้าต่างกี่กี่แผ่นที่อยู่ในในตัวโปรแกรมของเรา ในวันนี้เราจะใช้ง่ายๆเลยก็คือหนึ่งก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมาที่เราจะต้องเปลี่ยนเยอะๆ ถ้าของใครไม่มีให้แตะคำว่า Advanced Option มานะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย Color Mode อ่าลองคลิกดูนะคะ จะมีอยู่สอง Color จะสองมีอยู่สองโหมด ซี เอ็ม วาย เค นะคะ ซี เอ็ม วาย เค คือการตั้งค่าแม่สีของงานพิมพ์นั่นเอง ในกรณีที่ที่เราจะเอาไปใช้ในการพิมพ์แล้วไปแปะเป็นโปสเตอร์งานด้านการพิมพ์ เราต้องเลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค Color นะคะ ถามว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ซี เอ็ม วาย เค ก็จะเป็นค่าสีของเครื่องพิมพ์ของเรานั่นเอง ก็คือมันเราแสดงหน้าจอผลแล้วเวลาเราพิมพ์ออกมา มันจะสีค่อนข้างตรงที่สุดใกล้เคียง เรียกว่าใกล้เคียงที่สุดกับที่หน้าจอเรามองเห็น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับค่าของสีของหน้าจอของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นซัมซุงส่วนมากซัมซุงจะสีค่อนข้างเข้มค่ะ เข้มกว่าปกติ สีที่ใกล้เคียงนอกจากจอ Mac Macintosh แล้ว สีที่ใกล้เคียงก็คือจอของ Dell นะคะ จอที่ใกล้เคียงค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำมันก็ผิดพลาดนิดหน่อยแบบขัดเคลื่อนกันนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ต่อมาค่าสีที่เป็น อาร์ จี บี อาร์ จี บี ในที่นี้ใช้ใน อาร์ จี บี มันคือค่าสีค่าสีของแสงก็คือการมองเห็นแสงที่อยู่ในคอม แสงที่อยู่ในมือถือคอมพิวเตอร์บนโทรศัพท์ของเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะแต่เราเลือกในวันนี้เราใช้เป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์ เราเลือกเป็น ซี เอ็ม วาย เค ต่อมา Raster Effect ตัวนี้คือค่าความละเอียดต่อ พี พี ไอ เราจะใช้เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราใช้ สามร้อย มันก็จะเข้ม แล้วถ้าเกิดเครื่องใครหนัก เครื่องใครแบบมีความละเอียด ความความแรงของเครื่องที่น้อย ถ้าเกิดใช้ สามร้อย มันก็จะอาจจะหนักนิดนึง แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นไฟล์เวกเตอร์ มันจะเบากว่าไฟล์ raster นะคะ แต่อันนี้เราก็เลือกเป็นสักหนึ่งร้อยห้าสิบละกันกลางๆนะคะ แล้วก็กด create ไป ลืมอธิบายค่ะ ในโปรแกรมนี้โปรแกรม Illustrator เราจะสร้างงานในลักษณะเวกเตอร์นะคะ เวกเตอร์ในที่นี้คือขยายภาพที่ขยายเท่าไหร่ก็ไม่แตกนะคะ แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายมันจะเหมาะกับการใช้ในโปรแกรม Photoshop ในโปรแกรม Photoshop จะเรียกว่าไฟล์ภาพ raster ค่ะ ความถ้าเกิดความละเอียดน้อยมันก็จะชัดชัดน้อย ถ้าเกิดความละเอียดเยอะมันก็จะชัดเยอะ แต่ขยายเท่าไหร่มันก็จะแตกนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟล์เวกเตอร์ที่เราวาดขึ้นใน โปรแกรม Adobe Illustrator ก็คือขยายมันจะไม่แตก เริ่มต้นการทำงานของเรา หน้าต่างการทำงานของเรามันก็จะขึ้นแสดงอย่างนี้นะคะ เมนูข้างบนนะคะ นี่ข้างบนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า menu bar นั่นเองนะคะ ส่วนอันที่สองตรงนี้เรายังไม่มีการเลือก ตรงนี้จะเรียกว่า option bar option bar คือถ้าเกิดเราเลือกมีคำสั่งอะไรขึ้นมา ตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามเครื่องมือคำสั่งของเรา ขวามือคือ palette palette ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดการใช้งานในรูปแบบอะไร มันจะมีการขึ้นมาให้เราได้ใช้งานสะดวก และเราก็สามารถเลือก สมมุติอันเนี้ยที่เราใช้สำคัญเลย วันนี้คือ layer นะคะ layer เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานด้านกราฟิก ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Illustrator Photoshop หรือแม้กระทั่งโปรแกรมสามมิติ layer มีส่วนสำคัญในการทำงานของเรามากเลย นี้มันปิดอยู่นะคะ ซ้ายมือก็คือ Toolbar Toolbar คือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำงานในวันนี้นะคะ อ่า ตรงนี้มันจะมีลูกศรสองขีด มันก็จะสามารถขยายให้เราได้ ตรงกลางก็จะเรียกว่าพื้นที่การทำงานหรือ Workspace หรือบางคนก็จะเรียกว่า Artboard ที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าเกิดเราคลิกสองมันจะมีหน้าต่าง Artboard ขึ้นมาสอง ในโปรแกรมนี้ถ้าเราต้องการหมุนนะคะ มันจะไม่เหมือน Photoshop ถ้าเกิดใครใช้งาน Photoshop เราจะรู้ว่ามันจะมีเมนู Image แล้วเราก็สามารถหมุนได้ แต่ในโปรแกรมนี้เกิดเราตั้งค่าทำงานไปแล้ว แล้วเราเกิดว่าเราตั้งค่าผิด เราจะหมุน เราจะต้องมาหาคำว่า Artboard อ่า ตรงเนี้ย ตรงขวามือ Palette มันจะเชื่อมโยงกับตัว Windows นะคะ ถ้าเกิดมีติ๊กตรงไหนคือมันเปิดใช้งานอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดใช้งาน Artboard อ่า แล้วครูก็เลือก Artboard ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มา ถ้าเราต้องการหมุนหรือเปลี่ยนไซส์ขนาดก็ให้เราคลิกตรงนี้ มันจะมีขนาดไซส์ให้เราเปลี่ยนได้นะคะ มีการตั้งชื่อ Artboard ได้ มีการเปลี่ยนแนวตั้งแนวนอนตรงนี้ได้ แล้วก็กดโอเคไปค่ะ อันนี้สร้างให้เพื่อรู้เผื่อใครแบบเปิดผิดมาแล้วอยากจะเปลี่ยนใจ ต่อมาการใช้งานในทุกโปรแกรม ถ้ามันมีเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่ง เช่น ตัวนี้หายเขาจะเรียกว่า Toolbar ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูที่ Windows Bar อย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามันหายจริงๆ ให้มาคำว่า Workspace แล้วเรา Reset นะคะ มันจะ Reset หน้าต่างการทำงานให้เราใหม่ เครื่องมือที่ปิดไป เครื่องมือหลักๆ มันก็จะขึ้นกลับมานะคะ ก่อนการทำงานของเราใช้เป็นอันนี้แล้วกัน อ่า ตามที่เขาทำไว้เลย ก็คือ printing ใน Workspace มันจะมีให้เราตั้งค่าการทำงานที่มันเหมาะสมกับการทำงานของเรา เช่น จะทำ Automatic มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าจะเป็น Layout มันก็จะขึ้นเครื่องมือหรือ Palette ที่เราใช้งานมากที่สุดขึ้นมา อันนี้เราทำในลักษณะงานปริ้นแล้วก็เอาเป็น Printing ค่ะ Printing เครื่องมือที่จะใช้บ่อยอย่างที่บอกตั้งแต่ทีแรกก็คือ Layer นะคะอยู่ด้านล่าง การใช้งานใน Toolbar อ่าดูนะคะ ตัวนี้ตัวแรก Selection Selection แปลตรงตัวเลย Selection Tool ก็แปลว่าเลือกจับ อันนี้ถ้าใช้เครื่องมือที่เป็นลักษณะลูกศรแบบนี้ Selection แล้วทึบจะเป็นการเลือกชิ้นทั้งหมด เช่นเรากรุ๊ปแล้วมันก็จะเลือกมาทั้งหมดเลย ส่วน Selection ตัวนี้จะเลือกเฉพาะจุดที่เราเลือกหรือเส้นที่เราคลิกนั่นเองค่ะ ต่อมา Pen Tool ตัวนี้จะเป็น signature ของโปรแกรมนี้เลยก็คือใช้สำหรับการวาดหรือ draft ถ้าภาษาของกราฟิกเขาจะรู้กัน draft draft คือการลอกลาย ในวันนี้เราจะต้องใช้การลอกลาย เพราะว่าคนที่ไม่เคยใช้งานโปรแกรม Illustrator มาค่อนข้างที่จะอาจจะใช้งานยากหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ออกแบบกราฟิกและวาดในโปรแกรมค่อนข้างบ่อย ก็คือสามารถมองภาพที่กระดาษแล้วก็เอามาวาดได้เลย วันนี้ก็เลยจะใช้เป็นวิธีการ draft นะคะอ่ะเครื่องมือที่ใช้บ่อยมี ตัวนี้จะเป็นในลักษณะรูปเลขาคณิตค่ะ สามารถสร้างงานขึ้นมาได้สี่เหลี่ยม วงกลม อ่ะอันนี้หกเหลี่ยม ดาว ในแต่ละอันเราสามารถที่จะเพิ่มมุมของตัวนั้นได้นะคะ เส้นสมมุติว่าดาวมีห้าแฉก แต่เราจะเอาดาวหกแฉก เราก็สามารถคลิกเลือกตรงดาว คลิกซ้ายนะคะ คลิกเมาส์ซ้ายตึ๊ดมันก็จะขึ้นแบบนี้ว่าจะเอากี่ point ถ้าเกิดสร้างเพิ่มไปเป็นหก หรือไม่ก็พิมพ์ได้เลย สิบสอง กดโอเค มันก็จะสร้างเป็นดาว สิบสอง แฉกมาให้เรานะคะ ตัวเหลี่ยมก็เหมือนกันค่ะ ตัวเหลี่ยมหกเหลี่ยม ถ้าเราคลิก แล้วเพิ่มเป็นสิบอ่ะ เพิ่มเป็นสิบ แล้วก็กดโอเค มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ จะในแอปเอในโปรแกรมนี้จะแตกต่างจากโปรแกรม ซี เอส หก ซี เอส หก จะไม่สามารถทำเป็นมุมมนเหมือนอันนี้ได้ มุมมนในที่นี้ก็คือเราสามารถคลิกตรงนี้ ในกรณีเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม มันจะมี point กลมๆตรงนี้ขึ้นให้สี่มุมนะคะ เราเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะมีลักษณะโค้งให้เรา อันนี้เราสามารถเนี่ยย่อให้มาเป็นรูปมนๆขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ ต่อมาตัวนี้อ่า Print Brush Pen ใช่ไหมเอ้ tool ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นการวาด ส่วนมากอันนี้ก็จะใช้ในคนที่ใช้เมาส์เมาส์ปากกา มันก็จะค่อนข้างแบบพลิ้วไหวนิดนึงค่ะ ต่อมาที่เป็นลักษณะตัว tree try to ก็คือคลิกแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์แล้วก็ลากคลุม อ่า ลากคลุม แล้วก็มันจะเหมือน Word เลย พอลากคลุมปุ๊บ มันจะสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้านบนนี้นั่นเอง ปุ๊บ อ่า เปลี่ยนฟอนต์ แล้วก็ point font size ก็ สมมุติ ห้าร้อย อ่า มันก็จะเลือกประมาณนี้ เวลาเราต้องการเลือก เลือกขยับหรือเลือกตัววัตถุในการย้ายที่นะคะ เราก็จะมาใช้ตัว selection นี่เองในการย้ายนะคะ สามารถกด Shift แล้วเลือกที่มุม แล้วก็ย่อได้เหมือนกัน อ่า ต่อมาตัวนี้จะเป็นในการหมุน หมุนนี่เอง rotation นะคะ อันนี้ยางลบ อันนี้เราเราจะไม่ได้ใช้งั้นจะไม่ได้แนะนำส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ อ่า ต่อมาตัวนี้จะเป็นการดูดสี ดูดสีอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็มาในสิ่งที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ มาคลิกเลือกที่ อ่า ลองยกตัวอย่างเลือกลูกศรนี้ก่อนเนาะ ไอ้เลือกตัวสี่เหลี่ยมนะคะ จะเห็นว่าสีตรงนี้จะเป็นสีแดง ตรงขอบจะเป็นสีดำ เราสามารถถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีตรงไหนให้เราคลิกวัตถุชิ้นนั้นแล้วมาดูที่ซ้ายมือ อ่า toolbar นะคะ ก็จะมีสีตรงนี้ fill fill color หรือจะเรียกง่ายๆว่าสีด้านในจะได้เข้าใจง่ายนะคะ ส่วนข้างนอกสีด้านนอกจะเรียกว่า stroke color นะคะ นี่คือสีด้านนอก stroke จะเห็นว่ามันจะมีเส้นที่บางใช่ไหมคะ เวลาเราคลิกเลือกที่ stroke ถ้าสีอันนี้อยู่ด้านหน้าคือเราเลือกสี stroke อยู่ แต่ถ้าสีแดงอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือเราเลือกสีด้านในอยู่นะคะ เลือกที่ stroke แล้วมาคำว่า stroke ด้านบนมันจะมีหนึ่ง พี ที อยู่ ถ้าต้องการเส้นให้ใหญ่ก็สามารถเพิ่มเส้นตรงนี้ได้นะคะ อ่าอันนี้ในการย้าย อ่า ต่อมาการควบคุมหน้าจอ ก็คือให้กดที่ Control ลบ กดค้างนะคะ กด Control ค้าง อันนี้คือการซูมออก กด Control บวก ติ๊กไปทีละครั้ง หนึ่ง สอง สาม ก็คือการซูมเข้าหรือ zoom in นั่นเองนะคะ การที่เราจะสมมติซูมมาใกล้ๆ เวลาซูมมาใกล้ๆเราจะดับ เราจะเห็นภาพที่เราดับชัดขึ้น ถ้าเราต้องการมาเห็นตรงนี้ แต่เราจับไม่ถูกจะเลื่อนตรงนี้ วิธีก็คือเลื่อนตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าวิธีที่ง่ายก็คือกด workspace เอ้ย space bar นะคะ มันจะมีรูปมือขึ้นแล้วเราก็จับขยับอันนี้การควบคุมหน้าจอ Control ลบ Control บวก กด space bar ขยับ ขยับ ขยับอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้น ถ้าเราเกิดทำสมมุติว่าครูทำตรงนี้แตกไปอย่างนี้ อ่า อันนี้ถ้าเกิดคลิกตัวนี้มันจะเลือกสามารถเลือกได้อย่างนี้ได้นะคะ เลือกแค่ลูกศรได้ อ่ะ อุ้ย ถ้าสมมติครูทำผิดนะคะ เราต้องการย้อนกลับก็เหมือนโปรแกรมอื่นเลย ก็คือ Ctrl Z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  ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ อ่าตรงตอนนี้เรายังทำงานอยู่กับแค่ layer เดียวนะคะ เนี่ย ตรงนี้คือ layer เดียว ถ้าเราต้องไม่ใช้แล้วแล้วก็กดพื้นที่ว่างเปล่า อ่ากด selection tool ลากคุม ลากคลุมวัตถุทั้งหมดแล้วก็ delete ที่คีย์บอร์ด มันก็จะลบงานของเราไปนั่นเองค่ะ